สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะทำห่อหมกหัวปลีใส่หมูสามชั้นนะเจ้า อันนี้ก็หัวปลีในสวนหลังบ้านเฮานี่แหละเจ้า ลวดเก็บใบบ่าขูดไปตวยนะเจ้า เก็บไปพอประมาณเนาะ มาดูวัตถุดิบของเฮานะเจ้า ก็จะมีหัวปลี หมูสามชั้น ใบมะกรูด แล้วก็วันนี้ใจ๊พริกแกงเมืองนะเจ้า เอาหัวปลีมาหั่นมาซอยนะเจ้า หั่นซอยพอหยาบๆ นะเจ้า ต๋ามด้วยหมูสามชั้นนะ มาหั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นพอดีกำนะเจ้า ในส่วนของใบบ่าขูดก็มาหั่นมาซอยฝอยๆ เนาะ เสร็จเรียบร้อย ย้ายไปหน้าเต๋า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า เอาพริกแกงลงไปผัดไปคั่วเนาะ วันนี้ใจ๊เป๋นพริกแกงเมือง พริกแกงเหนือนะเจ้า ปรุงรสด้วยผงชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ต๋ามด้วยหมูสามชั้นกับใบมะกรูดนะเจ้า ใส่กระทะลงไปเลยเนาะ เอาไปผัดไปรวนจ๋นเหลืองอ่อยต่อยเลยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อย เฮาก็ยกออกจากเต๋าพักหื้อเย็นเหียก่อนนะเจ้า แล้วก็เทหัวปลีใส่ลงไปนะเจ้า ถ้าเฮาผัดรวมกั๋นแล้วมันหัวปลีจะเซ้าจะมาน สีมันจะบ่งามนะเจ้า เอามาคลุกเคล้าข้างนอกดีกว่านะเจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปห่อหมกกั๋นเลยค่ะ คนไทยฮ้องห่อหมกนะเจ้า คนเมืองฮ้องห่อนึ่งนะเจ้า มาจับจีบเนาะ มบซ้ายมบขวา เอาไม้กะลัดกั๋น แล้วก็จะเอาไปนึ่งนะเจ้า ใส่ซึ่งนึ่งไว้ประมาณ 20 นาทีเป๋นอย่างน้อยนะเจ้า หื้อหมูสุกหมูเปื่อยเนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ห่อหมกหัวปลีของเฮานะเจ้า มาดูข้างในกั๋นนะ หน้าต๋าเป๋นอย่างไรนะเจ้า ห่อหมกหัวปลีใส่หมูสามชั้นเจ้า